สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่เข้ามาติดตามช่องสาวโซ่พารวย channel นะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีขึ้นบ้างมีหลุดบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ มีขึ้นมีลงนะคะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยจ้า วันนี้ เข้าบนล่างมาตรวจสอบพร้อมกันนะคะ พิเศษ ปกติ VIP นะคะ เห็นชัดไหมน้อง6เอา6 7 1 2 3 8 6 8 6 6 7 8นะคะ ตรวจสอบพร้อมกันเลยจ้า วันนี้จะเข้าหรือจะหลุดนะคะจะรอดหรือไม่รอดนะคะสูตรมัดรวม3น้อยนะคะ วิ่งมานะคะวิ่ง8มาตรงๆเลยนะคะวิ่ง8นะคะ วิ่ง8วิ่ง7นะคะวิ่ง8วิ่ง7นะคะ วิ่ง8วิ่ง7นะคะมานะคะวิ่ง7แล้วก็วิ่ง8มานะคะ8 6 6 8นี่เข้านะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะแอดมินก็ย้ำทุกครั้งนะคะ38เอาปากกาไปแล้วพี่น้อง38 83โอ้ยพี่น้องเข้ามา2คู่นะคะวิ่งก็เข้ามา2ตัวนะคะกระดาษก็ ลื่นจังเลยพี่น้อง เห็นไหมคะดีใจมากเลยนะคะแอดมิน เข้ามา2คู่วันนี้เมื่อวานนี้ หลุดวันนี้มาเต็มๆเลยนะคะ2คู่นะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ 25 เดือน 3 ปี 64 นะคะ ฮานอย สูตร มัดรวม 3 นอยนะคะ คำนวณ ตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะ จะเป็น 7 กับ 9 นะคะ เด่น วิ่ง เรามารูด 7 กันนะคะ 70 71 72 73 74 75 79 นะคะ เรามารูด 9 กันนะคะ 90 91 92 93 94 95 นะคะ แล้วก็ 9 98 นะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบ 74 กับ 98 นะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ จะเป็น 0 มี 4 มี 5 มี 8 นะคะ ใครจะไปรูดเองหรือจะไปวิ่งเดี่ยวก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า